สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าอย่าเพิ่งตกใจไปว่าทำไมอาทิตย์นี้เกมมาเต็มขนาดนี้ เพราะว่าในสัปดาห์นี้นะคะเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักนะคะกับเจ้าของบริษัทฟินาเล่นะคะบริการเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งงานชื่อดังที่ใครหลายคนรู้จักกับพี่ปานั่นเองพี่ปาสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องให้พี่ปาแนะนำตัวคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ครับ คือ เอ่อ ก็คือพี่ปลานะครับ Finale นะครับผม ก็คือว่าเป็นเจ้าของบริษัท FinaleWeddingstudio นั่นเองนะครับผมหรือว่ากรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
FinaleWeddingstudio ครับผม
ค่ะพี่ปาขาหลายคนอาจจะรู้จักพี่ปาแล้วว่าพี่ปาเนี่ยคือเจ้าของบริษัทฟินาเล่ซึ่งมีชุดแต่งงานที่สวยอลังการแล้วก็เขาเรียกว่ามีมูลค่าที่สูงเหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับผม
แต่ทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจ
ครับ
มีที่มาที่ไปไงคะพี่ปา
เอ่อ คือตั้งแต่ต้นเลยนะครับคือพี่กับแฟนเนี่ยนะครับเรียนอยู่ที่
ค่ะ
อ่า เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้านะครับ ตัดเย็บมาตั้งแต่ต้นเลยดีกว่า
อืมค่ะ
เรียกง่าย
ค่ะ
ๆ ว่าเราก็รู้สึกว่าเรา เรารักที่จะทำชุด
อืม ค่ะ
แต่งงานมาตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้ร่วมเกี่ยวกับการทำธุรกิจ Wedding
อืม
นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการทำก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า อ่า ตั้งใจเลยว่าเราอยากทำด้านเนี้ยโดยตรงเลย เราอยากเห็นผู้หญิงสวย ผู้ชายหล่ออย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะถ้าย้อนไปจากวันแรกที่เราเริ่มตัดสินใจว่าจะทำกับแฟน
ครับ
มาจนถึงณวันนี้
ครับ
ฟินาเล่กี่ปีแล้วคะพี่ปาคะ
สิบแปด ปีแล้วครับคุณน้องใช่ก้าวเข้าสู่ปีที่
สิบแปดปีถือว่านานมาก
สิบแปด ครับผมใช่
ค่ะ สิบแปดปีแน่นอนค่ะคุณผู้ชมขาว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
การจะเปิดสตูดิโอ wedding หนึ่งแห่งเนี่ยมันทั้งมีต้นทุนมีทั้งรายละเอียดอะไรเยอะมาก
ครับ ครับ
พี่ปาเริ่มยังไงคะ
คือจริง ๆ พี่เป็นคนที่ละเอียดมาก ถ้าคนรู้จักเลยพี่จะเป็นคนที่วางแผนไว้ก่อนทุกอย่างหมดเลย จะแบบว่าพี่กลัวการผิดพลาดนะครับ
อืมค่ะ
การผิดหวัง พี่กลัวการหมดตัว
ค่ะ
คือนี้คือต้องบอกก่อนเลยนะ ไม่ ไม่เคย ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะครับ
ค่ะ
คือการหมดตัว การผิดหวัง อะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่พี่แบบว่าไม่ขอ ไม่อยากเจอดีกว่า
อืม
ครับผม แล้วก็ตอนที่เราลงทุนทำธุรกิจเนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ถามหลายท่านมาก คือถามคนรอบข้าง คนสนิท หัวหน้าเรา แล้วก็หลายๆ หลายๆท่านเลยดีกว่า กว่าที่เราจะมาตกลงเนี่ย คือแฟนต้องบอกก่อนเลย แฟนพี่เก่งมาก คือเขาเป็นคนที่จะบอกเลยว่า
ค่ะ
ว่า เอ่อ เธอต้องทำ
อืม
นะครับ ถ้าถามว่าถ้าย้อนกลับไปวันนั้น ถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มี Finale คือเขาเป็นจุดประกายพี่เลยว่า ว่าเธอต้องทำละ มันถึงเวลาที่เธอจะต้องทำเป็นของตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมีโอกาสได้ประกอบกิจการเกี่ยวกับการค้าของธุรกิจเวดดิ้งโดยตรง
แล้วมันมีอยู่ช่วงไหนคะพี่ปาที่ว่าพี่ปาได้มีการเขาเรียกว่าเหมือนเปิดขยายสาขา
ครับ
ทำธุรกิจมาได้ประมาณกี่ปีคะที่ว่าเราเริ่มเปิดขยายสาขา
พี่เปิดได้ประมาณ ถ้า ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ ประมาณ ประมาณ สี่ถึงห้า ปีเองนะแล้วพี่ก็ขยายสาขาไป
อืม
คือตอนนั้นก็จะมีสาขาที่แจ้งวัฒนะบ้าง เดอะมอลล์บ้าง อะไรเงี้ยครับหลายๆจุดดีกว่าที่เรา
ค่ะ
ที่เราไปตั้งเลยเป็น เป็น เป็น ไม่ ไม่ใช่บูธนะครับ ถ้าลงบูธนี่เยอะมาก
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เราออกอีเวนต์นี่คือมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดกิจการมาเลย ฉะนั้นปุ๊บเนี่ย เอาเป็นแบบว่าที่เราเปิดเนี่ยก็หลายที่อยู่นะครับผม แล้วก็เราก็เหมือนกับอยากให้มีความรู้สึกว่า Finale อยู่ใกล้บ้านคุณแหละ
ค่ะ
นะครับ เพื่อความประทับใจหลายๆท่านด้วยครับ
ค่ะแล้วทีนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะพี่ปาพอจะบอกได้ไหมคะว่าทำไมอยู่ดีแบบว่า Finale จากที่เรามีหลายสาขาทีนี้ก็เริ่มแบบปิดไปทีละสาขาปิดไปทีละสาขามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
ครับ คือจริงๆในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ คือตัวแฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ตรง
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าการยื้อเวลาไม่มีประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีประโยชน์กับการลงทุน การที่คุณลงทุนแล้วคุณมานั่งรอ นั่งรอเพื่อที่จะได้เงิน อะไรอย่างเงี้ย แฟนรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ มันไม่ตกลงอ่ะ มันไม่โอเคสำหรับเราดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็พี่ก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ เรา เรายังไงมันเป็นหน้าเป็นตา คือต้องบอกก่อนเลยนะ ตรงนั้นเนี่ยพี่ฝืนตัวเองมาตลอดเลยนะ เพราะรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ่อ พอเราถามใครนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ๊ย อย่าปิดนะ ถ้าปิดเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาของเรา เรา เรา เราหลายๆคนเลยดีกว่านะครับ จะมีท่านหนึ่งเลยที่พี่มีโอกาสได้ปรึกษาเขา
อืม
พี่บอกพี่เหนื่อยมาก เพราะว่าเปิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวลูกค้าอย่างเดียว มันมีเรื่องของ เอ่อ ลูกน้อง
ค่ะ
พนักงานที่แบบว่าไปอยู่ตาแต่ละสาขาแล้วก็หลับบ้าง ไม่ทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ จน เอ่อ มีโอกาสได้ปรึกษานะครับ คุณแม่น้องซาร่ามาลากุล
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่นี่ต้องบอกก่อนเลยท่านแบบ โอ้โห มีบุญคุณเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่าผมก็เหมือนกับ อ่า น้องซาร่าก็มาถ่ายแบบ แล้วเราก็คุยกันเนี่ยปกติเลย ปาคุยบอกว่าคุณแม่ครับเนี่ยปาเหนื่อยจังเลย รู้สึกว่าแบบ ปา ปา ปาเหนื่อยอ่ะ มันหลายสาขาแล้วมันก็ต้องแบบว่าตรงนี้ดีตรงนั้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงเวลาปุ๊บคุณแม่บอกว่าพูดกับพี่คำเดียวเลยว่าคุณปาปิด
อืม
คุณปาเห็นช็อปแบรนด์ไหมช็อปแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยคือเขามีแค่ที่เดียวนะครับตอนนั้นเนี่ยมีช็อปหนึ่งดังมากเลยอยู่ที่เอ็มโพเรียม
ค่ะ
บอกว่าถ้าคุณปาปิดปุ๊บเนี่ย คือทุกอย่างเนี่ยจะมาลงที่นี่คำว่า Finale จะไม่มี Finale แบบของปลอมละ
อา
จะมีแต่ Finale ของแท้ละแล้วก็คนก็จะไม่งงแล้วว่า
ค่ะ
Finale มีที่ไหนอ่ะเสร็จปุ๊บพี่บอกว่าอย่างนั้นเลยเหรอครับคุณแม่ท่านก็บอกว่า เชื่อแม่สิเพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างอย่างคุณแม่อยู่เมืองไทยใช่ไหมครับแล้วก็เวลาซื้อของสมมติเราจะซื้อแบรนด์เนี้ยเราต้องไปที่ Emporium ที่เดียว
อืม
ที่อื่นคือไม่มีอ่ะ
ค่ะ
ใช่นั่นนั่นคือเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกได้เลยพี่ก็ ปิดเลยตื่นเช้ามาพี่ตัดสินใจปิดนะครับณตรงนั้นก็พอเราปิดมาปุ๊บเนี่ยผลปรากฏว่ามันเกินคาดจริงๆคืองบประมาณเงินทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาจุดเดียวการบริการได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็เงินทุกอย่างมันเข้ามาหาเราแล้วก็การดูแลลูกน้องการดูแลลูกค้า
อืม
ทำให้เราได้สัมผัสลูกค้าได้มากขึ้นด้วยตัวเองครับผม
ค่ะ แล้วส่วนตัวพี่ปามีวิธีในการบริหารคนยังไงบ้าง เพราะแน่นอนแหละว่า สิบแปด ปีที่ผ่านมาอย่างที่พี่ปาบอกมันเจอหลากหลายเหตุการณ์ แบบนี้พี่ปามีการบริหารยังไงบ้างคะ
โอ้พี่ว่าหนึ่งในการบริหารของเราเนี่ยนะครับเราต้องเราต้องวางวางใจไว้เลยอันดับแรกคือหัวใจหลักคือความซื่อสัตย์
อืม ค่ะ
คุณต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าคุณต้องซื่อสัตย์ต่อลูกน้องคุณต้องซื่อสัตย์ต่อทรัพยากรของคุณไม่ว่าจะเป็นวัสดุทุกอย่างเลยอ่ะพี่ว่ามันเป็นการการรวมตัวของ หัวใจหลักแห่งความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็เพื่อแบบเป็นจรรยาบรรณอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจไม่ว่าองค์กรไหนก็แล้วแต่พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอะ
ค่ะ อืม
จะต้องรักษาไว้นะครับอย่างพี่คิดว่าหนึ่งเลยเรามีโอกาสที่เจอ เอ่อคู่แต่งงาน
ค่ะ
ลูกค้าที่ ที่เข้ามาหาเราเนี่ยพี่คิดว่าเราสามารถที่จะเก็บรักษาได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะสิบแปดปีผ่านมาเราก็จะได้คู่รักคู่แต่งงานที่บอกต่อไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ Finale เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ที่ดูแลลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยคือเขาเรียกว่าเหมือนคนในครอบครัวเลย เพราะว่าเราดูแลทุกอย่าง อันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ได้ อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าทีมงานทุกคนของ Finale เนี่ย ละเอียดมาก
ครับผม
นิดนึงนี่คือไม่มีปล่อยผ่านนะ
ครับผมคือจริงๆพี่จะบอกว่าสอนน้องๆมานะครับทุกทุกท่านก็อยู่กับพี่มาตั้งแต่เด็กดีกว่าบางท่านอาจจะแบบงงเหมือนกันนะตั้งแต่แบบว่าสิบแปด
ค่ะ
สิบเก้าก็มาจนทุกวันนี้สามสิบสี่สิบกว่าก็มีแล้วก็ต้องต้องบอกพี่บอกว่าคนเราเนี่ย
ค่ะ
งานแต่งงานคืองานบุญ
อืม
คือเป็นงานบุญคุณแหละคุณทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบว่าครั้งเดียวในชีวิตเขาคุณไม่สามารถที่จะมาทำไม่เก๋กับกับตัวลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ยครับฉะนั้นปุ๊บเนี่ยพี่จะพยายามที่จะ ถึงตัวลูกค้ามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นแอดมินเอง
ค่ะ
ต่อ Facebook เอง Instagram เองนะครับ ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเบอร์มือถือนะครับสองเบอร์หลักเนี่ยคือแฟนกับพี่ละ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นปุ๊บเนี่ยคนที่รับเนี่ยเราก็จะรู้ข้อมูลของคู่รักคู่แต่งงานได้มากขึ้นครับผม
ค่ะ พี่ปาค่ะ และทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะถ่ายรายการกันเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับพี่ปาก่อนหน้านี้ เห็นว่าในอนาคตเนี่ยพี่ปาเองก็จะมีการเขาเรียกว่าเหมือนขยายพื้นที่แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
เพิ่มเติม อันนี้คือยังไงคะพี่ปาคะ
ครับ คือตรงนั้นเนี่ยนะครับคือตึกของ Finale เองเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ได้ซื้อไว้หลายๆตึกแล้วพี่ก็ปิดตรงสาขาเหม่งจ่ายเนี่ยมานานแล้ว
ค่ะ อืม
ปิดมาประมาณเกือบจะ ห้าถึงหก ปีแล้วแล้วก็ปล่อยตึกว่างมาตลอดเลยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแฟนก็บอกว่าเอออยากไปทำตรงนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ด้วยด้วยศักยภาพเราเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานเราบุคลากรเราเนี่ยคือเขามั่นใจเต็มที่แล้วที่จะออกไปทำอีกแบรนด์หนึ่งฉะนั้นปุ๊บเนี่ยพี่ก็คุยกันว่าโอเคได้เพื่อให้คู่รักคู่แต่งงานเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสเราไวขึ้นมากขึ้นเนี่ยครับโดยที่องค์กรเป็นของ Finale เองเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ พี่ปาขาและแอบถามสักนิดนึง ถ้าให้ย้อนกลับไปแน่นอนแหละ มันจะต้องมีความคาบเกี่ยวกัน
ครับ
แอบกลัวจะเกิดปัญหาแบบเดิมไหมคะ
ถ้าถามตรงๆนะพี่ว่าเราอะได้อยู่กับพนักงาน
อืม
ได้อยู่กับทีมงานมันไม่ได้คำว่าพนักงานหรือทีมงานละ
ค่ะ
มันเป็นคำว่าพี่น้องคือพี่เชื่อว่าองค์กรทุกองค์กรเนี่ยพอจับพนักงานปุ๊บเนี่ยถ้ารู้ใจกันน่ะพี่เชื่อว่าทุกคนจะต้องก้าวไปพร้อมกันฉะนั้นเนี่ย Finale มันบ่งบอกถึงความมั่นคงของเขา
อืม
และพี่ก็เชื่อว่าสิ่งพวกนี้คงไม่เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะว่าเราก็มีมีตัวพี่มีตัวแฟนแล้วก็แยกกันบริหารอย่างเงี้ยครับผม
พี่ปาค่ะ และทีนี้พี่ปาพอจะจำเหตุการณ์ได้ไหมคะ ที่ทำให้แบบว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้รู้จัก Finale มันเริ่มต้นมาจากอะไรคะพี่ปาคะ
พี่ว่าหนึ่งเลยนะครับคืออาจจะเป็นชื่อเสียงของเราในเรื่องของชุดนะครับแล้วก็อย่างเวทีพรมแดงต่างๆรันเวย์ต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
Finale ก็ดาราซุปเปอร์สตาร์ดีกว่าณตอนนั้นเนี่ยระดับประเทศมากมายเลยจะมีงานอีเวนต์
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่างๆเนี่ยใครทุกท่านเลยดีกว่าต้องใส่ชุด Finale ครับผม
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหมือนจุดประกายให้เกี่ยวกับแคทวอล์กต่างๆ award ต่างๆเนี่ยมีแสงสีขึ้นในยุคนั้นนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
Finale ก็เริ่มรู้จักมากขึ้นจนไปจนถึงแบบว่าซุปเปอร์สตาร์ต่างๆก็เลือกใช้ Finale ในการแต่งงานครับผม
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงในกรณีของคู่รักที่เป็นคนดังล่ะคะ
ครับผม
ใครเป็นเจ้าแรกๆเลยที่มาใช้บริการ
โอ้
Finale คะ
คือคู่แรกเนี่ยเป็นคุณปูมัณฑนากับพี่หาญนะครับพี่มาทองคำแล้วก็หลังจากนั้นก็คุณเป๊กนะครับ
พี่หานค่ะ อืม
คุณธัญเรศรามนรงค์นะครับคุณกีตาร์สิริพีชอะไรเงี้ยคือพี่ว่าพี่เป็นการโชคดีมากกว่าเพราะว่าเรียกง่ายว่าในยุคนั้นเนี่ยจะอาศัยการบอกต่อด้วยแล้วทุกคนก็บอกว่าที่นี่สวยที่นี่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
บริการดีอะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นเป็นสิ่งที่เรา ที่เราทำให้เราได้ลูกค้ามาถึงจนปัจจุบันเลยครับผม
ต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาเกมจะขอเจาะลึก เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดี
ครับ
ถ้าพูดถึง Finale เนี่ยแน่นอนทุกคนเนี่ยแว็บแรกชุดแต่งงานชุดไทย พี่ปาขาการดีไซน์ไอเดียทุกอย่างนี้มันมาจากไหนทำให้เราแบบเป็นที่หนึ่งณตอนนี้เลย
ครับ คุณน้องเชื่อไหมว่าตอนที่พี่เรียนเนี่ยนะ ตอนที่พี่เรียนเนี่ยต้องบอกก่อนแฟนพี่นี่เก่งมาก
ค่ะ
เก่งมากทุกครั้งที่เราเรียนอย่างมหาลัยใช่ไหมครับ ก็จะมีงานแฟชั่นโชว์ต่างๆ
อืม
คือทุกคนเนี่ยอยากหนึ่งเลย อยากเดินแบบให้ Finale
อาใช่
นะครับของแต่ละคณะ เอ่อ ไม่ใช่เฉพาะคณะเอกออกแบบนะ คือทุกคนที่เป็นดาวของมหาลัยพี่เนี่ยอยากเดินให้พี่หมดเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ทุกคนก็อยากดูโชว์ของแบรนด์เนี้ย
ค่ะ
แบรนด์ แบรนด์ที่พี่ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับที่พี่ทำ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมีแต่คนรอเราดูอะ
อืม
แล้วก็พอเรามีโอกาสที่จะทำความพร้อมต่างๆเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเต็มที่อะ เราก็จะ จะมั่นใจแล้วว่าเราจะต้องทำให้ได้ จะต้องก้าวไปให้ได้ แล้วก็อย่างวัสดุที่ใช้เนื้อผ้าที่ใช้ต่างๆเนี่ย เราจัดเต็ม
อืม
เราไม่ห่วงเลยในเรื่องของวัสดุจะต้องดีมากชั้นดีเยี่ยมเลยอย่างคริสตัลเพชรสวารอฟสกี้
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งเราก็มีโอกาสได้ที่จะแบบว่าสั่งตรงจากออสเตรียเลยครับผม
อืมไหนๆนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ปาก็พูดถึง Swarovski แล้วเกมอยากจะขยายความตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าน้อยแบรนด์นักเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะที่ว่าจะแบบได้มีการเป็น
ครับ
partner กันกับ Swarovski แต่พี่ปาเนี่ยได้ถูกคัดเลือกอย่างปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด
ครับผม
พี่ปาถือว่าเป็นแบรนด์แบรนด์เดียวเลยไหมคะแบรนด์เดียวเลย
แบรนด์เดียวใช่ครับใช่ครับผม
อันนี้ไปร่วมเป็น partner อะไรยังไงคะพี่ปาคะ
คือจริงๆเนี่ยนะครับ ทาง Swarovski เนี่ยเขาก็เลือกมา มี มีทาง
อืม
ทางออสเตรียเนี่ยติดต่อมาเป็นทีมนะครับ
ค่ะ
ว่าอยากให้เราอะไปร่วมงาน ตอนนั้นคือปีครั้งแรกเลยดีกว่า
อืม
ก็คือปี สองศูนย์หนึ่งห้า
ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด แบรนด์ไทย แต่ เจ็ด แบรนด์เนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของรองเท้ากระเป๋าเครื่องหนังอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มี มีแบบเป็นชุดแต่งงานเนี่ย สองแบรนด์เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Finale คือเป็นหนึ่งในนั้นครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ถ้าถามว่าตอนนั้นเนี่ยกลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็บอกว่า เอ่อ เมืองไทยอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้าแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้รับเลือกเป็น ห้าสิบห้า ดีไซเนอร์ชั้นนำ
ค่ะ
จาก สิบห้า ประเทศทั่วโลก แล้วก็
อืม
เป็น สี่สิบ กุตูริเย่ชั้นนำนะครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจมาถึงทุกวันนี้ครับผม
ค่ะซึ่ง Swarovski ทั้งหมดนะคะก็จะมาอยู่ในผลงานของ Finale ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยหรือชุดแต่งงาน
ครับ ใช่ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นแบบที่ทำให้ทุกคนรู้จักเลยคือถ้าภาษาชาวบ้านเราเนาะปักตาแตกปักตาหลุดกันเลยทีเดียวอยากให้พี่ปาช่วยพูดถึงตัวสบายสักนิดนึงเพราะว่าเกมเห็นเนี่ยว่าลายเนี่ยมันจะมีความเฉพาะเจาะจงมาก
ครับ ครับ คือลายจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คือเราก็ออกแบบมาประยุกต์ดีกว่า ที่แบบว่า
ค่ะ
อย่างลายแบบโบราณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ เป็นลายโบสถ์นั่นเอง
อืม ค่ะ
เราก็เอามาประยุกต์นะครับ ซึ่งคนประยุกต์ออกแบบเนี่ยจะเป็นคุณเกษินีเลย ก็คือแฟนพี่เองนะครับ
อืม
เขาจะเป็นคนที่
ค่ะ
รักในการออกแบบตั้งแต่เรียนแล้ว เขาก็บอกว่าเขาอยากทำอย่างงี้
ค่ะ
ๆ แล้วก็ ก็มีโอกาสดีกว่าที่แบบว่าได้ทีมที่ดี
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะอยู่กันที่นี่นะครับที่โชว์รูมนี้เราก็ปักกันเองนะครับ
อืม
อารมณ์เนี่ยก็จะบอกเลยว่าปักทั้งผืนด้วยมือ
ค่ะ
ครับผม
ถือว่ามันเป็น <tsk> ถ้าภาษาชาวบ้านก็เหมือนมันเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลยเนาะ ที่แบบว่าพอทุกคนเห็นปุ๊บ
ใช่ครับใช่
รู้เลยว่าเนี่ย
คือ Finale ใช่ครับผม
Finale ค่ะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเห็นของ ได้เห็นสินค้าก่อนว่า
อืม
ของแท้มันเป็นอย่างงี้นั่นเอง เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยพอมาเห็นที่บูธพี่ปลา รวมไปถึงเห็นหน้าร้านโชว์รูมอะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่า เขาเพิ่งเคยเห็น Swarovski
อืม
ว่ามันสวยอย่างงี้นี่เอง อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ เพราะมันเล่นไฟมาก อยากให้คุณผู้ชมได้แบบ เดี๋ยวจะให้ช่างภาพนะคะเก็บใกล้ ๆ อยากบอกว่ามันเล่นไฟจริงๆมันมีความสวยงามมาก
ครับ
ๆ แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เขาเรียกว่า <tsk> เวลาเสียดายมาก เพราะว่าใกล้หมดแล้ว แต่ก่อนที่จะจากกันในสัปดาห์นี้นะคะ อยากจะบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย เดี๋ยวจะขอพูดคุยกับพี่ปาต่อแต่ว่าสัปดาห์นี้จะให้พี่ปาทิ้งท้าย
ครับผม
เพราะเห็นทราบมาว่าจะมีงานใหญ่เร็ว ๆ นี้
ใช่เลยนะครับ เราก็จะมีงาน
ค่ะ
Wedding Fair นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมครับผม ณ เมืองทองธานีนะครับ งานจะจัดขึ้นที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบเก้า นะครับผม แล้วก็ Finale เนี่ยจะอยู่บูธที่ สอง นะครับ ฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเชิญทุกท่านมาเลยครับผม เรายินดีที่จะลดราคาพิเศษนะครับ เรียกง่ายว่าลดแลกแจกแถมกันเลยทีเดียวครับผม
เรียกได้ว่าในงานนี้นะคะ Finale เขาจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณผู้ชมเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนสนองนโยบายที่เจอสถานการณ์เรื่องโควิด่มานั่นเองสำหรับคู่รักที่กำลังแบบมีแผนว่าจะแต่งงานนะคะ
ใช ครับผม
ส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันในช่วงหน้าค่ะ
อลังการงานแต่ง Wedding Fair of the Year เติมความรักของคุณให้เบ่งบาน อลังการโดยไม่ต้องจ่ายแพง รับโปรโมชั่นดีๆ เพียงปีละครั้ง สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ ต้องรีบไปที่ Impact เมืองทองสนับสนุนโดย Finale